Welcome to คุณแม่ลูกสาม Live in N C by Angie Hartley ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เพิ่งจะมาทำมิโซะซุปนะคะ ทำแบบง่ายๆ สามารถเสร็จได้ภายใน สิบ นาที ขั้นตอนและวิธีการทำเป็นยังไง เราไปชมกันเลยค่ะ เราจะใช้โทฟุ หนึ่งแพ็คนะคะ จะใช้แบบนิ่มหรือว่าแบบแข็งก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นซื้อตามตลาดทั่วไปก็ประมาณ สองสาม ก้อนนะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วก็ใช้ Miso paste นะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เราจะใช้ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซุปก้อนคนอร์ค่ะ ถ้าเป็นก้อนใหญ่หน่อยเราก็ใช้ หนึ่ง ก้อน ถ้าเป็นก้อนเล็กเราก็ใช้ สอง ก้อน แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องต้มน้ำนะคะ น้ำนี่ก็ประมาณ สามถึงสี่ คัพ ต้มน้ำจนเดือดนะคะ พอเริ่มเดือดหน่อยนึงเราก็ใส่ คนอร์ลงไปนะคะ ใส่คนอร์ลงไปแล้วเราก็ คนนิดนึง ทิ้งไว้ค่ะ รอจนเดือดนะคะ แล้วเราก็มา หั่นเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้นี่เราก็ หั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอดีคำ ก็จะเคี้ยวง่ายหน่อยนะคะ เต้าหู้นี่ถ้าเราซื้อที่เมืองไทยนี่ก็ก็จะเป็นชิ้นหนากำลังดีไม่หนามาก แต่ว่าถ้าที่อเมริกาเนี่ยมันก็จะหนาประมาณ สอง นิ้ว ค่อนข้างหนานะคะ ก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าซื้อที่เมืองไทยนี่ก็จะประมาณ หนึ่ง นิ้ว เอาแบบไหนก็ได้ค่ะ เอานิ่ม เอาแข็งได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าของผึ้งนี่เด็กๆจะชอบแบบนิ่มนิดนึงนะคะ เราก็จะซื้อแบบนิ่มมา โอเค ตัดเสร็จแล้วน้ำที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีขุ่นๆนิดนึง ต่อไป เราก็ใส่มิโซะเพสลงไปนะคะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ เวลาใส่เนี่ยก็คือ คนละลายให้เข้ากัน ในขณะที่มันอยู่ในในทัพพีนะคะ เราก็ใช้ช้อนคนจนมันละลาย ผสมน้ำซุปนิดนึงนะคะ ก็ทำอย่างที่ตามภาพเลยค่ะ คนจนมันละลาย เพราะว่าถ้าเทลงไปเลยเนี่ย มันจะไม่ละลาย มันจะเป็นก้อนๆนะคะ มิ Miso paste จะค่อนข้าง เหนียวนะคะ เราต้องคนก่อนแล้วเราค่อยเทลงไปในน้ำซุปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราลองชิมก่อนดูนะคะ ชิมว่าเออรสชาติใช้ได้ไหม ของผึ้งนี่ที่ใส่ก็คือใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ผงกระเทียมนะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ เป็น optional ค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พอรอน้ำเดือดนะคะ เดือดปุ๊บเราใส่เลยค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ ใส่เต้าหู้ลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วไฟนี่ก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ รอจนเดือดอีกที อ๋อ อันนี้ optional นะคะ อันนี้ optional ก็คือใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่เพิ่งก็มาตัดต้นหอมที่ปลูกไว้นอกบ้าน อ่า ก่อนเอามาใช้เราก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราต้องตักฟองออกก่อน ฟองตัวนี้จะทำให้ซุปเสียรสชาตินะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาต้นหอมตัดใส่ลงไปเลยค่ะ คนนิดนึง ปิดไฟแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มิโซะซุปแบบง่ายๆ เสร็จได้ภายใน สิบ นาที ลองไปทำกันดูนะคะ เด็กๆชอบทานค่ะ ขอให้มีความสุขกับการกิน Enjoy Eating เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Thank you for watching. See you again. Bye bye.